ประเด็นสาระในส่วนของมังคุดที่เราจะนำเสนอในวันนี้นะครับก็คงเป็นประเด็นเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเพื่อที่จะให้มังคุดนั้นออกดอกเป็นประเด็นสาระเดียว วัตถุประสงค์ของการที่เราจะเข้าไปบริหารจัดการเนื่องจากว่าเราเตรียมสภาพต้นมาพร้อมแล้วเตรียมสภาพใบมาเกือบพร้อมแล้วหรือบางท่านก็อยู่ในระยะที่ผิดพลาดก็คือเป็นใบอ่อน ซึ่งอายุของใบอ่อนเองก็ยังไม่สามารถที่จะไปบังคับให้ออกดอกได้เพียงแต่ว่าด้วยความ หวังว่าถ้าเรามีการบริหารจัดการน้ำที่ดีก็อาจจะทำให้มังคุดนั้นออกดอกได้เร็วขึ้นอันนี้เป็นเรื่องที่เป็นไปได้นะครับผมอยากจะให้ท่านเข้าใจว่าเนื้อหาสาระวันนี้ตั้งเป้าเฉพาะเรื่องของการส่งเสริมให้มังคุดออกดอก ซึ่งก่อนอื่นนั้นเราต้องย้อนกลับไปก่อนนะครับว่าการออกดอกของมังคุดนั้นมันมีองค์ประกอบ3อย่างอย่างที่1ก็คืออายุของใบจะต้องมีอายุเกิน4เดือน หรือ15สัปดาห์โดยประมาณ ถ้าเป็นมังคุดที่มีการแตกใบอ่อนไม่เต็มที่ โดยแตกใบอ่อน 50% แล้วยังมีใบแก่ด้านนอก อายุของการออกดอกของมังคุดก็สามารถที่จะลดลงมาได้1เดือนคือ12สัปดาห์เป็นการออกดอกที่ใบแก่ภายในทรงพุ่มซึ่งนั่นหมายความว่าใบด้านนอกจะต้องมีอายุครบ2เดือนคือเกิน8สัปดาห์ไป ส่วนที่2ก็คือ มังคุด ที่จะต้องได้รับอุณหภูมิที่มีความกระทบกระเทือนมีความหนาวเย็น อุณหภูมิจะต้องต่ำกว่า20องศา ซึ่งขณะนี้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ17องศาโดยประมาณ17องศาเซลเซียสก็ถือว่าข้อที่2นั้นเราเข้าไปในเกณฑ์แล้ว ประการที่3เรื่องของการจัดการการให้น้ำและการใช้ปัจจัย การให้น้ำและการใช้ปัจจัยนั้นเราต้องเข้าใจนะครับว่าหลักการสำคัญคือน้ำเป็นตัวกระทุ้งให้ยอดนั้นเคลื่อนตัวจะเป็นใบก็ได้เป็นดอกก็ได้ แต่น้ำเป็นตัวองค์ประกอบสำคัญ ส่วนปัจจัยที่เราพ่นจะมี2ส่วน ส่วนที่1คือกระตุ้นให้ยอดนั้นเคลื่อนตัวออกมาด้วยสารสกัดสาลายพลังงานในรูปของกรดอะมิโนด้วยอะโทนิกด้วยสังกะสีด้วยธาตุอาหาร อันนี้คือส่วนที่ทำให้ยอดเคลื่อนสนับสนุนน้ำเป็นตัวส่ง แต่ตัวที่จะทำให้เกิดปฏิกิริยาในการเปลี่ยนแปลงตาให้เป็นตาดอกก็จะเป็นเรื่องของโพแทสเซียมไนเตรต 13046 หรือปุ๋ยโพแทสเซียมสูงแล้วก็จะมีในส่วนของสารที่จะไปสร้างความเครียดคือคอไพริฟอร์ดเป็นสารกำจัดแมลง พลังงานก็จะเป็นกรดอะมิโนหรือ amino acid นี่คือ3ปัจจัยที่เป็นองค์ประกอบสำคัญ ทีนี้เราก็ต้องกลับมาดูณเวลานี้วันนี้นะครับกลางเดือนธันวาคม เราต้องเข้าใจนะครับว่า เวลานี้ข้อที่1เราได้หรือยังคืออายุของใบ ถ้าเราจะแยกมังคุดตอนนี้ออกมานั้นเป็น3ส่วนครับส่วนหนึ่งใบแก่ ใบแก่ก็คือต้นที่ไม่มีการแตกใบอ่อน เท่ากับว่าอายุใบเขาได้ถึง6เดือนแล้วก็มี5เดือนก็มี4เดือนก็มีอ้าวอันนี้คือเข้าหลักเกณฑ์ข้อที่1ส่วนกรณีที่2ที่แตกใบอ่อนมาตั้งแต่เดือน กันยาบ้างตุลาบ้างพฤศจิกาบ้าง ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นกันยาตุลาพฤศจิกาณเวลานี้เข้าเดือนธันวาเข้าหลักเกณฑ์แล้วเหมือนกัน นะครับคือเกิน12สัปดาห์ แต่ถ้าเป็นการแตกที่เดือนพฤศจิกาแล้วก็ธันวา ขณะนี้ยังไม่เข้าหลักเกณฑ์ แต่ต้องไปดูว่ากรณีหลักเกณฑ์นั้นเนี่ยหรือหลักการนี้ เนื่องจากมังคุดของเราแตกใบอ่อน 100% หรือแตกใบอ่อน 50% ถ้าแตกใบอ่อน 50% แสดงว่าเรามีใบแก่ภายในทรงพุ่ม เราก็สามารถที่จะบังคับให้เขาออกดอกได้ จากใบแก่ภายในทรงพุ่ม หรืออีกกรณีหนึ่ง ที่แตกใบอ่อนในเดือนพฤศจิกาและก็เดือนธันวาขณะนี้เนี่ย อายุของใบก็เรียกว่าครบ8สัปดาห์คือ2เดือน โดยประมาณเรามีกระบวนการจัดการนะครับก็คือมีการใช้ปัจจัยสูตรพิเศษดังที่ผมได้อธิบายมาแล้วว่าในสูตรสำเร็จที่เราได้ทำงานวิจัยอาจจะเป็นในเรื่องของการใช้สารลำไยการใช้ซุปเปอร์ดีหรือดีไนเตรตซึ่งเป็นตัวเลือกใหม่ อายุใบเขาไม่ได้แต่คุณภาพใบเขาได้ แล้วใบเหล่านี้เนี่ยก็เรียกว่าเข้าในหลักเกณฑ์คือคุณภาพใบเพสลาดติดแก่ละ เราจะเข้าสู่ขบวนการชักนำให้ออกดอกได้ไหม เรื่องนี้ เราก็มีคำตอบว่าท่านสามารถที่จะดำเนินการได้ แต่การออกดอกของมังคุดเหล่านี้จะต้องแบ่งเป็น2ระยะระยะที่1คือใบแก่ภายในหลังจากนั้นจะทิ้งช่วงไปอีก20วันแล้วไปเป็นใบแก่ด้านนอกก็คือออกดอกในเดือนมกราครั้งหนึ่งกับกุมภาอีกครั้งหนึ่งถ้าปริมาณดอกไม่พอ ส่วนกรณีที่3ครับ ขณะนี้เนี่ยเป็นใบตองอ่อน ก็คือแตกใบอ่อนมาตั้งแต่เมื่อเดือนพฤศจิกาปลายแล้วก็ธันวาด้วยพฤศจิกากับธันวาขณะนี้เนี่ยเป็นระยะใบอ่อนซึ่ง บางสวนก็ใช้สูตรสำเร็จก็คือสร้างความเสียหายให้กับใบก็คือปล่อยให้เพลี้ยมันกินอันนี้เราไม่พูดถึง ถ้าท่านใช้ระบบให้เพลี้ยมันกินท่านจะต้องย้อนกลับไปใช้ระบบของการ ทำที่ใบแก่คือยังคงมีการควบคุมปริมาณน้ำ นะครับ เราไปดูเรื่องของหลักการให้น้ำในตรงนี้อย่างนี้ต้องไปใช้หลักการของใบแก่ แต่ถ้าในกรณีที่ท่านส่งเสริม ก็คือ ส่งน้ำส่งปุ๋ยส่งใบ ลักษณะแบบนี้เนี่ยถามว่าเขาใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ ผมตอบได้เลยครับว่าระยะเวลาตรงนี้เนี่ยถ้ามี3องค์ประกอบสำคัญคือเราส่งน้ำส่งปุ๋ยมีอากาศหนาวเย็นนะครับอายุใบเขาก็จะอยู่แค่12สัปดาห์12สัปดาห์ก็คือ3เดือน3เดือนนั่นนะหมายความว่าเดือนธันวามกรากุมภา อายุของใบเมื่อครบแต่ไปผนวกกับอากาศที่หนาวเย็นมาก นั่นหมายความว่าเดือนกุมภาพันธ์ เขามีโอกาสออกดอกได้อย่างแน่นอน สำหรับกรณีที่แตกใบอ่อนมาแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อพฤศจิกากลางพฤศจิกาปลายหรือธันวาต้นจะออกดอกได้ที่กลางกุมภาพันธ์ประมาณวันที่18หรือว่าโชคดีอากาศไม่มีการผันผวนเปลี่ยนแปลงอาจจะไปได้ถึง8มีนาคมนี่คือสรุปให้ท่านเห็นภาพเข้าใจชัดเจนก่อนเพื่อที่เราก็จะใช้หลักการอย่างถูกต้องนะครับคือถ้าอายุใบได้ เราก็ต้องมีการให้น้ำแบบหนึ่ง อายุใบไม่ได้เราก็ต้องมีการให้น้ำอีกแบบหนึ่ง ส่วนการใช้ปัจจัย ถ้าสภาพต้นพร้อมอากาศพร้อม เราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ปัจจัย แต่ถ้าต้นไม่พร้อมก็คือใบเขาแก่ไม่จริง ความสมบูรณ์ไม่พอแต่อากาศได้ ถ้าอากาศได้แล้วใบไม่พร้อมเราก็ต้องเอาปัจจัยมาเสริมเป็นข้อที่3ปัจจัยเหล่านั้นก็จะไปทำหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้เพื่อการประหยัดประโยชน์นะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพ3ปอนี่ถือเป็นเรื่องสำคัญคือคนที่ใจร้อนทำมังคุดยากครับเพราะเราลงทุนแล้วไม่ได้ผลแต่ถ้าคนที่ค่อยหลักการมีความคิดพิจารณาแล้วทบทวนฟังคิดแล้วปฏิบัติจะทำให้ปัจจัยเรามีประสิทธิภาพดังที่ผมได้อธิบายว่าในเมื่อสภาพต้นพร้อม อากาศพร้อมสิ่งแวดล้อมพร้อม เพราะนั้นปัจจัยเราก็สามารถที่จะหยุดได้เพราะท่านต้องเข้าใจอยู่เรื่องหนึ่งว่า ตาใบกับตาดอกเป็นตาเดียวกัน ลักษณะของการที่จะทำให้ตาเคลื่อน ก็คือเรื่องของน้ำ แต่ถ้าในลักษณะของ น้ำอย่างเดียวไม่พอเพราะสภาพต้นไม่พร้อมก็ต้องเอาปัจจัยมาเสริม ท่านฟังตรงนี้ท่านอาจจะงง แต่ผมสรุปให้ฟังง่ายๆตรงนี้ว่า ถ้าเป็นใบแก่ใบดำใบตันใบมีอายุเกิน4เดือน แค่ใช้น้ำเป็นตัวกระทุ้งก็ได้ดอกแล้ว เพราะข้อที่2เนี่ยอากาศมันบีบให้ทุกอย่างอากาศหนาวเย็นกระแสลมแรงลมโยกต้นมังคุดเครียด ส่วนต่อมา สภาพต้นสมบูรณ์ ใบ ยังไม่พร้อมเกือบพร้อมครับก็คืออายุใบของเขาเนี่ยมันยังก้ำกึ่ง เพสลาดติดแก่จะแก่ก็ไม่จริงยังเพสลาดติดแก่มีอายุ12สัปดาห์3เดือน อย่างนี้เราก็ใช้3ข้อเลยข้อที่1สิ่งแวดล้อมเอื้ออำนวยข้อที่2ใช้น้ำเป็นตัวส่งข้อที่3ใช้ปัจจัยสนับสนุน ส่วนกรณีถ้าเป็นใบอ่อน ใบยังไม่ได้ อันนี้เราก็ใช้ปัจจัย เพิ่มใช้องค์ประกอบที่เราจะต้องไป บีบบังคับให้ต้นเจริญเติบโต แทนที่จะอดน้ำก็ต้องกระทุ้งน้ำส่ง ให้น้ำหนักให้น้ำมาก ให้ปัจจัยมาก เขาก็จะย่นระยะเวลาการออกดอกได้จาก4เดือนมาเป็น3เดือนจาก3เดือนมาเป็น2เดือน นี่คือประเด็น คราวนี้เราก็กลับมาสู่รายละเอียดแล้วนะครับว่าในแต่ละอาการของใบเนี่ยเราจะบริหารจัดการน้ำอย่างไร ประการแรกใบแก่ใบดำใบตันใบมีอายุ 5-6 เดือนหรือใบที่ถูกเพลี้ยทำลาย เพราะเราปล่อยให้เพลี้ยมันกิน อันนี้ เมื่อหลังจากที่เราบังคับเขาอดน้ำมาเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน แล้ววันนี้ เราทราบแล้วนะครับว่าอุณหภูมิหนาวเย็น เมื่อวานซืนนี้17 15แล้วก็วันนี้อาจจะอยู่ที่15หรือ17ก็เท่ากับต่ำกว่า20องศามาแล้ว3คืน 3คืนนะครับ ถือว่าภาวะเช่นนี้เนี่ยเพียงพอต่อความเครียดละ บางพื้นที่อาจจะมีกระแสลมแรงบางพื้นที่อาจจะมีนิดหน่อย ก็ตามไปเป็นตัวเสริม มังคุดเหล่านี้จะทำอย่างไร มังคุดเหล่านี้ก็คือ ท่านปล่อยให้เขากระทบไปอีก5วัน หมายความว่าอย่างไรก็หมายความว่าเจออุณหภูมิหนาวเย็นมาแล้ว3วัน นะครับ3วัน เรารออีกสัก2วัน ก็ครบ5วัน พอครบ5วันแล้วเราให้น้ำอย่างเต็มที่ 100% หรือ 200% ก็เรียกว่าให้มันอิ่มให้มันฉ่ำไปทีเดียว เพื่อที่จะกระทุ้งส่ง ให้ยอดเกิดอาการเคลื่อนตัวเป็นดอก ให้ครั้งเดียวนะครับแล้วไปดูอาการใหม่ นี่คือการให้น้ำสำหรับมังคุดที่เป็นใบแก่ใบตันใบ เสียหายจากเพลี้ยไฟ ให้ครั้งที่หนึ่งให้เต็มที่ให้ 100% เลย หลังจากนั้นก็รอดูอาการไปอีก ถ้าระบบน้ำของท่านดีรอไปอีก10วัน ถ้าเป็นน้ำร่องน้ำเขาหรือว่าน้ำที่ปล่อยลงมาอย่างเช่นแถวพลิ้วแถวอะไรแบบนี้คมหนองขอนคมบางคลองนารายนะครับแต่ถ้าท่านมีระบบให้น้ำท่านก็ ไปตรวจสภาพว่าหลังจากที่เราให้น้ำครั้งที่หนึ่งเมื่อครบ5วันหรือ7วันแล้วเนี่ยสภาพใบเป็นอย่างไรถ้ามันยังสดใส เราก็รอไปจนถึง10วัน ถ้ามันมีอาการสลดอยู่แล้วแล้วมันเริ่มที่จะมีอาการก้านเป็นร่อง พอก้านเป็นร่องแล้วก้านเหี่ยว ก้านสดขึ้นมาเราก็จะโชย แต่ถ้าก้านยังเป็นร่องยังเหี่ยวอยู่เราอาจจะต้องขึ้นน้ำอีกครั้งหนึ่งอีก 100% อีกครั้งเดียวเท่านั้นหลังจากนั้นเราก็จะโชยน้ำต่อไปเรื่อยๆกรณีของท่านที่บีบบังคับน้ำอยู่ในอัตราครึ่งวง เดิมนะครับท่านบีบน้ำอยู่ในอัตราครึ่งวงตามสูตรโบราณเก่า ซึ่งเหมาะกับมังคุด แต่ไม่เหมาะกับทุเรียน เราก็จะต้องเปลี่ยนระบบมาจากการบีบน้ำครึ่งวงที่ผ่านมาเป็นการกระตุ้นน้ำเต็มรัศมีวงน้ำ หนึ่งครั้ง นะครับหนึ่งครั้งให้เต็มที่เลย หลังจากนั้น7วันหรือ10วันเราก็มาให้เต็มที่อีกแต่ ปริมาณน้ำลดลงมาเหลือแค่1ใน3ของเวลาเช่นตอนอัดเต็มที่ให้ชั่วโมงหนึ่ง มาถึงตอนนี้ก็เหลือแค่20นาทีนี่คือใบแก่ครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็จะไม่ผิดพลาด เพราะว่าเราได้ครบองค์ประกอบแล้วว่าใบพร้อมอายุใบได้อากาศพร้อมเอาปัจจัยก็คือน้ำเป็นตัวช่วย แล้วตัวพ่นล่ะอากาศหนาวขนาดนี้ไม่มีความจำเป็นครับ ยกเว้นนะครับ เมื่อเราเริ่มเห็นอาการที่เริ่มจะพบดอกเคลื่อนตัว เมื่อนั้นเราอาจจะใช้ในเรื่องของปุ๋ยอาจจะเป็น ไบโอเมอร์เอสตาเค73 34เทอร์ฟิกหรืออะกริเมล62 36ที่มีองค์ประกอบของสังกะสีสังกะสีเป็นเรื่องสำคัญมากสาหร่ายอะมิโนอะโทนิก ก็มีอยู่แค่เพียงเท่านี้ที่เราจะต้องนำไปเสริม แต่เราไปเสริมเมื่อเราเริ่มพบเห็นการเคลื่อนตัวของดอก เรากลับมาดูกรณีที่สองครับเป็นกรณีอายุใบที่ได้ เกือบได้และก็ได้ก็มีเพราะว่ามีการแตกใบอ่อนมาตั้งแต่เดือนกันยาก็มีตุลาก็มี กันยากับตุลาเนี่ยเรานับดูครับกันยา1เดือนตุลาพฤศจิกาขณะนี้อายุใบได้แล้ว อย่างน้อยก็เกิน12ไป15สัปดาห์ ข้อที่1อายุใบได้ ข้อที่2อากาศได้ คือมีความหนาวเย็นมา10ต่ำกว่า20องศา3คืนละ นะครับ เหลือข้อที่3การจัดการ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมกำลังให้ท่านเข้าใจก็คือว่าเราจะปล่อยให้เขากระทบกระเทือนมา ตั้งแต่5วัน5วันนั้นหมายความว่าอุณหภูมิจะต้องต่ำกว่า20องศาลงมาเพราะว่าเมื่อวานซืนวานวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ พอครบ5วันนะครับ เราก็จะดำเนินการกระทุ้งส่งด้วยน้ำ ใช้น้ำเป็นตัวองค์ประกอบในการกระทุ้งส่ง ก็คือให้เต็มที่ ท่านที่ไม่ได้เคยให้มาก่อนนะครับ ท่านที่ไม่ได้ให้มาก่อน ก็ต้องให้น้ำเต็มที่ คำว่าเต็มที่เนี่ยมันต้องเต็มรัศมีวงน้ำ แล้วก็ดินฉ่ำเลยทีเดียว ส่วนท่านที่ได้ให้มาแล้ว เพราะว่า ท่านให้ดักมาแล้วตั้งแต่ก่อนลมหนาวมา ก่อนลมหนาวมาท่านให้ 100% แล้วเมื่อครบ5วัน นะครับเมื่อครบ5วัน เมื่อครบ5วันเราก็มาให้น้ำอีกครั้งหนึ่งเต็มรัศมีทรงพุ่มเหมือนกันคือทะลุเกินชายทรงพุ่ม แต่ถอยเวลาลงมาจากเดิมครึ่งหนึ่งหรือ3ส่วน อย่างเช่นเคยอัด1ชั่วโมงครั้งที่แล้วครั้งนี้ก็เหลือ20นาที หรือไม่เกิน30นาที จาก1ชั่วโมงนะครับมาเหลือ20หรือ30ก็ได้ตามแล้วแต่พื้นที่ เมื่อครบอุณหภูมิที่หนาวเย็น5วัน หลังจากนั้นปัจจัยล่ะ ผมคิดว่าไม่มีความจำเป็นเลยครับกับกลุ่มนี้ ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องพ่น ใช้น้ำนี่แหละครับเป็นตัวส่ง แต่ว่า ในกรณีตรงนี้เนี่ย มันอาจจะฝืนความรู้สึกของพี่น้องเกษตรกรคือบางครั้งท่านก็บอกว่าอยากจะพ่นก็พ่นได้ แล้วตัวที่พ่นมีอะไรก็คือโพแทสเซียมไนเตรต2กิโลถึง3กิโล ต่อน้ำ200ลิตร คอไพรีฟอร์ด เราหยุดได้เราก็หยุดครับ สาหร่ายบวกอะมิโน เราใช้ได้ทุกตัว อะโทนิก สังกะสี อะโทนิกเราปรับมาเป็น200ซีซีต่อน้ำ200ลิตรสังกะสีก็200ซีซี300ซีซีต่อน้ำ200ลิตร นี่เป็นประเด็นนะครับ ซึ่งจะต้องปฏิบัติหลังจากที่เราให้น้ำแล้ว เพราะฉะนั้นในหลักการของมังคุดที่มีอายุใบพร้อมเนี่ยน้ำจะเป็น5วันหรือ7วัน ต้องเข้าใจนะครับ มังคุดที่ใบพร้อมแตกใบอ่อนเมื่อเดือนกันยาเดือนตุลา น้ำจากเดิม10วันครั้งตอนนี้ก็เป็น5วันหรือ7วันครั้งแล้วจาก 100% ก็เป็นโชย เหลือ 20-30% หลังจากนั้นอยากจะพ่นปัจจัยก็พ่นไม่พ่นก็ได้ ส่วนการให้น้ำถ้าผิดพลาดล่ะมันจะเป็นอย่างไรผมตอบได้เลยครับว่าการให้น้ำ ไม่มีคำว่าผิดพลาดสำหรับกรณีมังคุดที่เป็นใบแก่ ได้อายุพอดี ที่เราอาจจะกำหนดไว้เป็นตัวเลขบางตนบางครั้งเนี่ยก็คือให้เป็นตัวสำหรับไปปฏิบัติเท่านั้น ถ้าเราคิดว่า มันให้น้ำผิดพลาดแล้วมันจะมีผลกระทบไม่มีครับ มีแต่ว่าดอกเขาจะมาเร็วหรือมาช้ามามากหรือมาน้อยเท่านั้นเอง คือถ้าเขาเครียดมาก เขาอาจจะมาช้า แต่เขาก็มาเยอะ ถ้าเครียดน้อยเขาอาจจะมาเร็วแต่ก็มาน้อยอันนี้ไม่มีข้อผิดพลาดเพียงแต่ว่าเป็นเรื่องของการจัดการ อันนี้คือกรณีกลุ่มที่2นะครับที่เป็นใบเพสลาดติดแก่ ผมย้ำว่า ถ้าท่านต้องการเพิ่มต้องการเร่งหลังจากให้น้ำแล้ว เราก็สามารถที่จะเอาปัจจัยไปดึงไปเสริมได้ เพียงแต่ว่าตัวที่เราจะตัดออก นั่นก็คือสารกำจัดแมลงคอไพริฟอร์ด แต่ตัวที่เรายังคงจำเป็นต้องใช้ก็คือโพแทสเซียมไนเตรตซึ่งวันนี้เรามีของมามิโกร 13046 มากมายพอที่จะไม่ต้องไปกักตุนกันนะครับของบริษัทเจียไตได้นำเข้ามาแล้วก็แตกตัวไวละลายเร็ว อะโทนิก เราต้องเพิ่มอัตราเป็น200สังกะสีต้องให้ปุ๋ยเป็นปุ๋ยในเชิงส่งเสริมการออกดอก ถ้าเราอยากจะเห็นว่ามันเริ่มมีพัฒนาการ คือเริ่มเห็นตาดอกเราก็จะเปลี่ยนสูตรจาก 13046 มาเป็น 7334 หรือ 6236 จะเป็น Extra K Biomer จะเป็น Agrimel จะเป็น Terrific นี่คือสิ่งที่ย้ำสำหรับตรงนี้ แล้วก็การใช้ปัจจัยเหล่านี้ จะเห็นผล อย่างมากทีเดียว ถ้ากรณีที่เราเริ่มเห็นตาดอกเขาเคลื่อน นิดหน่อย เราก็จะเป็นการเพิ่มตาดอกแต่ถ้าตาดอกยังไม่เคลื่อนเรายังไม่พ่น ก็จะเป็นการประหยัดได้อีกเช่นเดียวกัน ทีนี้มาดูกลุ่มที่3ครับกลุ่มที่3ก็คือแตกใบอ่อนเมื่อพฤศจิกายนที่ผ่านมาหรือเดือนธันวาคมนี้ กลุ่มนี้เนี่ยอายุใบไม่ได้ตอบได้เลยครับว่าอายุใบไม่ได้เพราะว่าพฤศจิกาธันวา ขณะนี้เพิ่งได้อายุเดือนครึ่งเอง แล้วออกดอกได้ไหม ผมตอบไปแล้วตั้งแต่ช่วงแรกว่าเขาออกดอกได้แน่นอน แต่เขาจะต้องไปออกที่เดือนกุมภาพันธ์หรือเดือนมีนาคม เพราะฉะนั้นมังคุดเหล่านี้ท่านอย่าเพิ่งไปท้อแท้ท้อถอยนะครับ เพราะว่ามันเป็นการวัดใจกันว่าเราเนี่ยมีความรักความเอาใจใส่ดูแลมังคุดขนาดไหน เดือนธันวาคมนี้เป็นเดือนแห่งการส่งเสริมการออกดอกเราเห็นคนอื่นเขาส่งเสริมการออกดอกเราจะไปทำตามไม่ได้เลยนะครับ จริงๆเป็นเรื่องของการที่เราจะต้องสนับสนุนให้เขาเจริญเติบโตได้ดีที่สุด เป็นภาษาที่เราใช้ตั้งแต่ในอดีตกระทุ้งน้ำกระทุ้งปุ๋ยส่งใบก็คือให้ใบนั้นเขามีคุณภาพมีประสิทธิภาพมีความสมบูรณ์ การเพิ่มน้ำ เราเพิ่มได้อย่างไร ผมอธิบายอย่างนี้ว่า บางสวนนะครับอาจจะเป็นกรณีใบอ่อนที่แตกเนี่ยมันแตกไม่เยอะ แตกครึ่งหนึ่งแตก 30% เราก็ยังหวังว่าถ้าเราส่งใบดีๆเนี่ย มังคุดที่เป็นใบแก่ภายในทรงพุ่มเขาจะออกดอกได้ เพราะฉะนั้นในกรณีที่เป็นการแตกใบอ่อนไม่มาก เราให้น้ำเต็มที่ทุกครั้งครับเพียงแต่ว่าระยะเวลานั้นเราเว้นห่าง จะเป็น7วันหรือจะเป็น10วันก็ได้ แล้วแต่ในแต่ละพื้นที่จะเป็น5วันจะเป็น7วันจะเป็น10วันเราไม่ต้องไปบีบน้ำเลยกระทุ้งส่งไปอย่างเดียวแล้วให้น้ำมากที่สุดเพียงแต่เว้นวันให้ห่าง ทั้งนี้เราก็มีโอกาสที่จะให้ใบแก่ที่อยู่ภายในทรงพุ่มเนี่ยออกดอกได้ หลังจากที่ผ่านสภาวะอากาศที่หนาวเย็น ตรงนี้ เป็นหลักที่หนึ่งนะครับที่ท่านต้องนำไปสู่การพิจารณา แต่ถ้าเป็นมังคุด ที่ผ่านการแตกใบอ่อน 100% ก็คือแตกทั้งทรงพุ่ม อันนี้เราไม่ไปต้องไปตั้งความหวังว่าเราจะได้ดอกจากใบแก่ภายในทรงพุ่ม เราก็จะต้องพัฒนาใบไปตลอดระยะเวลา3เดือนพฤศจิกาธันวามกราหรือถ้าเป็นเดือนแตกใบอ่อนเดือนธันวาก็เป็นธันวามกรากุมภา ปลายกุมภามีนามีโอกาสออกดอกแน่นอนดังนั้นมังคุดเหล่านี้ส่งน้ำเต็มที่เหมือนกัน แล้วก็ถี่ด้วยนะครับ จากกรณีมังคุดที่แตกใบอ่อน 30% 40% 50% เราให้น้ำ 100% อาจจะ7วัน10วันครั้ง แต่ถ้าเป็นใบอ่อน 100% เราก็จะให้น้ำ3วัน4วัน5วันเรียกว่าใส่กันเต็มที่เข้าไป เพื่อที่จะให้น้ำนั้นไปส่งเสริมให้อาหารสารอาหารในดินนั้นแตกตัวละลายเข้าสู่ระบบรากขึ้นไปสู่ใบ แล้วใบก็จะผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสงแปรสภาพเป็นสารพลังงานเพื่อการเจริญเติบโต ส่วนกรณีที่เราจะต้องเสริมมากกว่าผิดปกตินิดนึงก็คือกรณีที่เราพ่นปัจจัยไปที่ใบ ในระหว่างที่อาหารสารอาหารกำลังไหลจากพื้นดินเข้าสู่รากขึ้นสู่ลำต้นไปสู่ใบนั้นเราก็ต้องเร่งโดยกระบวนการพ่นไปที่ใบโดยตรงเมื่อใบอ่อนแตกออกมาแล้วเราก็มีระยะเวลาแค่เพียง45วันเท่านั้น เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะตรงนี้นะครับปุ๋ยที่มีลักษณะการให้อาหารจะเป็นปุ๋ยสูตรเสมอจะเป็นปุ๋ยสูตรเร่งดอกก็แล้วแต่ความพอใจของท่าน เพียงแต่ว่า ในสูตรนี้เรามีงานวิจัยที่พอจะยืนยันได้ว่าถ้าท่านใช้ตัวโพแทสเซียมไนเตรต1กิโล เอามาบวกกับปุ๋ยเกล็ดทางใบนะครับอีก1กิโลอย่างเช่นมามิโกรหรือไบโอเมอร์ ถ้าเป็นปุ๋ยอื่นๆก็อาจจะครึ่งลิตร จะเป็นไฮพาวเวอร์จะเป็นอะกริเมลจะเป็นเทอราฟิกหรือจะเป็นปุ๋ยน้ำเหลววิสตา เราก็จะ ใช้ร่วมกัน แล้วก็มีองค์ประกอบของธาตุแมกนีเซียมมีอาหารเสริมครบสูตรไมโครมิกเอฟเทสเอสพีคูวาเทเนอร์พวกนี้ ตัวที่เราจะไปเสริมหนักๆนั้น ให้ท่านเลือกเอาครับ ซุปเปอร์ดีหรือดีไนเตรตก็จะเป็นส่วนสำคัญที่จะเร่งให้ใบแก่เร็วได้ เมวิฟอร์ดคลอไรด์ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเมวิฟอร์ดพิลิมิฟอร์ดหรือควอมิฟอร์ดคลอไรด์ อัตราปกตินะครับก็เร่งได้ กรณีของสารลำไย ที่200กรัม ก็มีส่วนเร่งได้ ตัวที่ไม่ควรใช้เพราะหลายท่านอยากจะใช้ คือไปฟังเขามานะครับคือทุกวันเนี่ยอาจารย์เยอะมากท่านอาจารย์เลื่อนศักดิ์บอกว่าโอ้ตอนนี้อาจารย์เยอะเหลือเกินนะครับ สารแพโคบิวทาโซน ผมไม่แนะนำโดยเด็ดขาด เราทำงานวิจัยมาเยอะมีคำตอบชัดเจนไม่ได้มีข้อดีนะครับมีแต่ข้อเสียสำหรับมังคุดเพราะนั้นไม่แนะนำตัวที่แนะนำแล้วก็ใช้ได้ก็มี 3-4 ตัวดังที่ได้อธิบายมาเราก็เสริมเข้าไปการเสริมกับไม่เสริมเนี่ยต่างกันไม่ต่างกัน1เดือนครับ ถ้าท่านเป็นผู้ที่ไปดูงานวิจัยของแปลงวิจัยของบริษัทเจียไตท่านจะพบนะครับว่า ทุเรียนมังคุดนะครับขออภัยที่แตกใบอ่อนเมื่อเดือนพฤศจิกากับเดือนธันวาเนี่ยผ่านกระบวนการพ่นปัจจัยตามสูตรดังกล่าว สามารถที่จะออกดอกได้ตั้งแต่เดือนธันวาแล้วก็เดือนมกราแล้วมกราเป็นชุดใหญ่ มันออกกุมภาอีกส่วนหนึ่งเท่านั้นหมด เพราะฉะนั้นชุดใหญ่คือเดือนมกราปีนี้เนี่ยหลังจากปีใหม่ผ่านไปแล้วใครก็ตามหรือสวนใดก็ตามที่สามารถที่จะทำให้มังคุดออกดอกได้ผมเรียนเลยนะครับว่าท่านประสบความสำเร็จ เพราะขณะนี้มังคุดออกมารุ่นหนึ่งไม่มีเปอร์เซ็นต์ครับ น้อยมากแล้วก็จะได้เฉพาะเป็นบางส่วนที่โชคดีเท่านั้น ส่วนถ้าถามว่าการตลาดและราคาก็ไม่มีทางที่จะต่ำกว่ากิโลกรัมละ100 บาทแน่นอน เพราะนั้นเราก็ยังคงต้องเดินตามแผนนี้ต่อไป เพียงแต่ว่าการบริหารจัดการการลงทุนนั้นต้องดูตามสภาพและน้ำคือปัจจัยหลัก ที่มีความสำคัญ ส่วนปัจจัยที่เราเอาไปเสริมเติมแต่งในการส่งเสริมการออกดอกหรือการบำรุงใบหรือเร่งใบแก่นั้นเป็นปัจจัยเชิงตกแต่งอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะไปสนับสนุนกระบวนการในการวางแผนตรงนี้ให้ประสบความสำเร็จได้เพราะนั้น3ส่วนครับ อายุใบหรือคุณภาพใบได้ข้อที่1อากาศได้ข้อที่2อากาศก็คืออุณหภูมิความหนาวเย็นโดยเฉพาะที่สำคัญคือความชื้นสัมผัสในอากาศที่ต่ำ และข้อที่3คือเทคนิคการจัดการของพี่น้องชาวสวนนี่คือสาระในเรื่องของการใช้น้ำในการบังคับหรือส่งเสริมการออกดอกของมังคุดในวันนี้แต่สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดนะครับคงต้องติดตามและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ
รายการอาจารย์ดนัย เป็นเพื่อนคู่ใจในยามมีปัญหา